เฮาก็บ่เข้าใจปานใด โอ้ย ว้าว เนาะ เอามาพ้อผู้สาวทุกคนเนาะ
Malah kacang.
ป้า น้องสิไปไสนี่นะ ฮะ น้องสิไปไสเพิ่นหาฟืนนี่
Cantik
ได้บ่ฟืนน่ะ คืออ่อนแท้ไหม
ฟืนน้อย
เพราะว่าฝนตกนี่เขาต้องหาฟืนไม้ไผ่แม่นบ่
ๆแม่น
เออ มันจะดังง่ายเนาะ
ดังง่ายลุกไว
นี่แหละเนาะ วิถีชีวิตสาวบ้านป่าทุกคน
ถ้าผู้ใดที่
เนาะ นี่แหละทุกคนหมู่บ้านนี่ เนาะอ้อมๆเดี๋ยวจะพาทุกคนอ้อมๆหมู่บ้านเลย อ้อมหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านหนึ่งอีกนี่ นี่แหละเรือนซานบ้านสอง เนาะ อยู่นี่มีประมาณ10ครอบครัวได้เนาะ โอ้ต้นนี้งามสุดนี่ มีประมาณ10ครอบครัวทุกคนเนาะ เขาจะอยู่แต่เขาแบบนี้แหละเนาะ แต่ว่าเด็กหน่อยจะไปโรงเรียนนี่ต้องย่างออกไปเนาะต้องย่างไปเข้าโรงเรียนอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ เขาจะบ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านนี้นะเพราะว่าหมู่บ้านเขาอยู่นอกนะเนาะเขาต้องไปเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งได้เนาะ เพราะว่าบ้านเขาจะอยู่นอกเนาะจะอยู่นอกอีก ฉะนั้นเด็กหน่อยต้องย่างไปเวลาเขาจะไปซื้อเครื่องซื้อของคือกันต้องย่างออกไป เนาะอันนี้ สภาพอ้อมๆเนาะอ้อมหมู่บ้านได้ เนาะ เสียที่แต่เฮาบ่มีภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เห็นเนาะ บ่มีภาพมุมสูงหวังว่าอนาคตเมื่อหน้าเฮาจะได้ มีโอกาสได้ถ่ายมุมสูงเนาะในหมู่บ้านเขตชนบท กับหมู่บ้านอยู่นอกห่างไกลซอกหลีกเนาะ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าหมู่บ้านลับแลอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ เฮือนเพิ่นจะเป็นแบบนี้แหละ เอาเนาะ มีคนอยู่ในข้างในเนาะ มีคนอยู่ข้างในอยู่ เนาะ แต่ว่า เขาก็จะเว้าภาษาลาวได้หน่อยเนาะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่เฮาก็บ่เข้าใจปานใด โอ้ย ว้าว เนาะ เอามาพ้อผู้สาวทุกคนเนาะ
Malah kacang.
ป้า น้องสิไปไสนี่นะ ฮะ น้องสิไปไส
Cantik kang
เนาะน้องบ่เข้าใจปานใดเนาะน้องกำลังเปลี่ยนเครื่อง โอ้กระตา เป็นกระตาใส่ฟืนเนาะ นี่ คิดว่าน้องนั่นน่าจะไปหาฟืนเนาะ ไปหาฟืน โอ้ เนาะ มาพ้อสาวงามบ้านป่าแล้วทุกคนเนาะ อันนี้เฮือนน้องเพิ่นนี่ เป็นผู้สาวอยู่อายุกำลัง16ปี แต่ว่าแถวเขตนอกนี่ถ้า16ปีนี่ก็เริ่มเป็นผู้สาวใหญ่แล้วได้เนาะ เป็นผู้สาวใหญ่แล้วอู้ขาวอะไร เอาเนาะ โอ้อยู่เทิงมีไก่ขึ้นเลย นี่ กำลังแต่งตัวอยู่ น้องสาวนี่เป็นชื่อน้องเทียบเนาะ น้องเทียบ สาวเทียบ ชนเผ่ากาโดเนาะโอ้งามบ่น้อยหนาไปเด้เนาะผู้สาวกาโดนี่ก็ได้ นี่ น้องจะไปหาฟืนเนาะไปหาฟืนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้องไปหาฟืน เนาะ
ครับไอ้อันโปเก่าอุ้ยเนาะ คือเพิ่นกำลังสิไปตัดฟืนไปเบิ่งอยู่ที่
อันนี้แม่เจ้าบ่
ไอ้ไม่หน่อย
แม่เจ้าบ่นี่โอ
เออ
โอ้แม่เพิ่นเนาะ
้นี่แม่เพิ่นแม่นี่อายุจักปีแล้วแม่เพิ่นนี่
สามปลาย38
โอ้38
38
โอ้38ปีแม่เพิ่นนี่
อ่า
เนาะแม่น้องเทียบนี่ โอ้เนาะมีลูกสาวงามแล้วเจ้านี่เนาะสิได้ค่าดองแพงนะนี่เนาะ
งามมาอีเยอะงาม
เนาะ โอ้แนวนี้แต่บอกกินตัวอย่าขอเป็นลูกเขยแล้วได้ เนาะสิฮับได้อยู่บ่แม่เฒ่านี่ฮะ เป็นแม่เฒ่าเด้อ
สิหับได้บ่ เอ๊ะแบบลงเก็บยางแล้วก็อันตาลงไป
เอาสบายดีทุกคนเนาะ มาในมื้อนี้เฮามาอีกในหมู่บ้านลับแลหมู่บ้านหนึ่ง แล้วเฮามาพ้อผู้สาว ผู้สาวงามเลยได้ทุกคนเนาะเรามีชื่อว่าน้องเทียบเนาะ แล้วในมื้อนี้น้องสาวเพิ่นกำลังจะไปหาฟืน พอดีถึงจังหวะเลยเดี๋ยวเราจะพา ไปเบิ่งวิถีชีวิตเนาะของผู้สาวชนเผ่ากาโดเนาะ และอันนี้คือน้องเทียบเพิ่นจะไปกับแม่เพิ่นนี่เนาะ กับแม่เพิ่นนี่ไปหาฟืนกับแม่เนาะเอา ไปกันเลยเด้อทุกคนเนาะติดตามชมวิถีชีวิต ผู้สาวชนเผ่ากาโด เนาะ เพิ่นจะไปหาฟืนอยู่ป่าพู้นแหล้วเนาะ ตามผู้สาวแล้วมื้อนี้ไปหาฟืนมื้อนี้เอ้ย เอา เนาะ ไปเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวจะเข้าป่ามื้อนี้จะเข้าป่าครับ แม่น้องเทียบนี่แล้วก็น้องเทียบนี่ บอกบ่ได้ได้ลมไปลมมาเดี๋ยวเป็นลูกเขยกันไงเลย <laughs> เอ้าโอ้งามอีหลีเนาะ น้องสาวเพิ่นงามอีหลี เอาเนาะ ต้องเข้าหาแม่เฒ่าเด้เนาะ ต้องหาแม่เนาะเวลาลมผู้สาวอยู่ ข้อยก็บ่เคยลมเนาะ <laughs> ลาวลมสาวเขตนอกนี่ ต้องลมทั้งแม่ได้เนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นจะได้ซอยเฮา <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อเนาะอันนี้บอกกี่ตัวเว้าเอาเองเด้อ นี่โอ้เป็นป่างามมาเลย น้องจะไปหาฟืน
Cho nó đồ đi chùa.
เอา
Mình mua thôi rồi mình
ตัดฟืนเลย อึ๊บ โอ้มีหวยนี่ เนาะมีหวยเลย
นั่นหน่อย
งามโอ้บูมากเลยนี่
ไม่
งามสุดนี่นะ
ตันไม่
โอ้ยนี่
รับตับเพลงที่
งามมาเลย นี่ทุกคน นี่ ปลาจะปูมากอย่างนี้งามงาม เดี๋ยวจะซิมเบิ่งบางใหม่อันนี้เมื่อเขาเข้ามาในป่า บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวซิมเบิ่ง โอ้หวาน หวานทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหมากหยัง แขกจ่อยเบื่อ เอา น้องสาวเพิ่นกำลังไปหาฟืนเนาะ โอ้ หลานน้อยก็มานำอีกบัดนี้ นี่แหละ อยู่ป่าโอ้คักอะไร ไป เอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้องเพิ่นหาฟืนเลย และเนาะ ปลาตัวปลานี่คักอะไรทุกคน
À ta cho nó ơi.
นี่
Ta cho nó ơi.
นี่บูหูเฮ็ดอีหยังนี่นี่ โอ้ยนี่ คักแห้ง เนาะ นี่ หาฟืนเด้ โอ้ฟืนนี่เอาฟืนใหม่อันนี้เลยเนาะ ฟืนไม้ไผ่เลยเนาะ นี่ ฟืนง่ายๆนะเนาะ เพราะว่าฤดูฝน ฝนตกนี่ต้องใส่ไม้ไผ่ดัง เนาะมันง่าย เวลาเอาไม้ไผ่ดังนี่ป่านี่ก็แคมเพื่อนเลย แคมเพื่อนเลย นี่อันนี้ แม่น้องสาวคนนี้ เอา นี่ไปตัดฟืน นี่ ນີ້ ສາວເພິ່ນຫາຟືນ ໄດ້ບໍ່ຟືນນະ ຄືອ່ອນແທ້ໄໝ?
ຟືນນ້ອຍ
ເພາະວ່າຝົນຕົກນີ້ເຂົາຕ້ອງຫາຟືນໄມ້ໄຜ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ມັນຈະດັງງ່າຍເນາະ.
ດັງງ່າຍ ລຸກໄວ.
ນີ້ແຫຼະເນາະ ວິຖີຊີວິດຊາວບ້ານປ່າທຸກຄົນເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນຢາກເຂີນແດ່ ໄດ້ຖ່າຍນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນຈະເອົາຟືນ
ແມ່ນໝໍປາບໍ່ຈັກ ເປັນໝໍປາ ພາມັນກວ້າງ ອັນນີ້ມັນວ່າມີສີແລ້ວ.
ນ້ອງເພິ່ນເອົາຟືນນີ້ ໂອ້ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ ໂອ້ ປ່າມືດແທ້. ຖ່າຍຫຼາຍອາຍເດ້ເນາະ ບໍ່ອາຍຕິນ້ອງ ບໍ່ອາຍຕິ. ນ້ອງເພິ່ນຫາຟືນ ເພາະວ່າຕ້ອງເອົາຫຼາຍບ່ອນມາລວມກັນຫັ້ນນະເນາະ ເອົາຫຼາຍບ່ອນມາລວມກັນ ແລ້ວກະເພື່ອຊິໃສ່ແນວເປ້ເມືອເນາະ ໃສ່ແນວເປ້ເມືອ. ເດ້ ໂຕນີ້ເດ້ ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່ໂຕນີ້? ໄດ້ລຳນີ້. ໂອ້ ສຽງນ້ຳໄຫຼ ເພາະວ່າຝົນຕົກ. ດຽວອ້າຍຂົນຊ່ອຍ ດຽວຊິຂົນຟືນຊ່ອຍເພິ່ນ. ຟືນຊ່ອຍເນາະ ສາວງາມ ຂົນຟືນຊ່ອຍ. ນີ້ ໂຕນີ້ບໍ່ເອົາບໍ່? ບໍ່ມັກບໍ່? ໂຕນີ້ມັນເປັນຫຍັງ? ບໍ່ເອົາອະ? ຄິດວ່າບໍ່ເອົາເນາະ. ເພິ່ນຊິເອົາແຕ່ຟືນເດ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເອົາຂ້ອຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ ເອີ
ขึ้นไปถึง
ເມື່ອເພິ່ນໄປຕັດຟືນມາແລ້ວ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂົນມາໄວ້ຢູ່ນີ້ເນາະ ຂົນມາໄວ້ຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ກໍນ້ອງສາວເພິ່ນມາຊ່ອຍນີ້. ເອົາ ໃສ່ສົ້ງຂາສັ້ນ ຍຸງບໍ່ກັດບໍ່? ຮະ? ບໍ່ຢ້ານຍຸງບໍ່? ນີ້ ໂອ້ ປ່າຢູ່ນີ້ຄັກອີ່ຫຼີ ງາມກໍງາມເດ້ ປ່າຢູ່ນີ້ງາມໆ. ໂອ້ ອາກາດກໍດີເນາະ ທຳມະຊາດເນາະ ສວຍສົດງົດງາມເລີຍ ປ່າໄມ້. ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງນ້ອງເພິ່ນຫາຟືນອີກ ຍັງບໍ່ແລ້ວເດ້. ໂອ້ຍ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນນີ້ນະ ໄຜ່ຢູ່ນີ້ຄືວ່າງາມເລີຍ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໄຜ່ຫຍັງນີ້ແມ່? ວ້າ ໄຜ່ອັນນີ້ງາມເລີຍເນາະ. ເອົາ ດຶງເລີຍ ດຶງເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຝົນຕົກນີ້ຕ້ອງໃຊ້ໄມ້ໄຜ່ດັງ ມັນງ່າຍຫັ້ນນະ ມັນປຽກເດ້ ມັນແຫ້ງເດ້. ຫາຄູ່ມື້ບໍ່ແມ່? ຈັກມື້ໄປຫາເທື່ອໜຶ່ງຟືນນີ້? ຈັກມື້ເຮົາມາເອົາຟືນເທື່ອໜຶ່ງ?
ກໍສອງມື້.
ເອີ ປະມານສອງສາມມື້ເນາະ. ຖ້າມັນຍັງຫຼາຍກໍບໍ່ໄປເອົາເນາະ.
ຫຼາຍ ຫຼາຍກໍ 6 มื้อ
เออ
ได้
สูงสุดมัน 6 มื้อเนาะ
2 มื้อ 3 มื้อก็บ่ได้
เนาะ เออ โอ้ลูกสาวแม่ละผู้ที่เท่าไดแล้วเนี่ย
หือ
ผู้ที่เท่าไดลูกสาวแม่นี่นะ ว่าน้องสาวเพิ่นนี่ผู้ที่เท่าใด
หยัง
ว่าลูกสาวแม่นี่แม่มีลูกสาวจักคน
12 คน
โอ้ย รวมทั้งเบิดแม่นบ่
เออรวมทั้งหมด
โอ้มีลูก12คนเนาะเออๆเอา แล้ว โอ้ผู้หญิงจักคน
ผู้หญิง 5 คน
โอ้ผู้หญิง5คน
4 คน 4 คน
เอ อผู้หญิงหันแต่งงานเบิดแล้วบ่
เออ แต่งงานก็1 คน
เออ
2 คนก็
ไปอยู่ไส
ประมาณ24
24 ปีบ่ โอ้แต่ว่าท่านได้แต่งงานพุ่นนะฮะ
เออ
เอา มาบ่เห็นสำเนาะลูกสาวสำน่ะ เพิ่นไปเฮียนบ่แม่
ไปเรียน
เออยังแต่น้องเพิ่นนี่บ่ไปเฮียนเนาะ
อันก่อน
เอา ลูกก็มาสอนอันนี้ก็ลูกเจ้าเบิดสองแม่นบ่นี่นะ ป้านี่ก็อันนี้แม่นลูก
Nhà cái máy nào đây?
ดอนั่นคือ
เออ เออยังมีลูกน้อยอยู่ซะเนาะ อืม อายตลอดเนาะ
แม่เลย
จอ
มายืนเป็นกำลังใจให้
ได้จังเลย
โอ้ใหม่มันต่างแห้งเลย งานเป็นจากคนเลย
ไปทายไหม
ฟ้าใหม่ยังงามนี้ทุกคนเลย โอ้ย ตำเขาแล้วก็ พัดเขาแล้ว นี่ เฮ็ดแบบดั้งเดิมเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้าน ตำแล้วก็พัด อ้าว น่าก็ฟาดอีกแม่เฒ่าเพิ่นว่า แม่ใหญ่เพิ่น โอ้ฝนตกไปยากเลยทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศภาพ หมู่บ้านลับแลเฮาเนาะ นี่แหละ อยู่แบบสบายไหลไฟฟ้า
ยังอีกตัวนี้อีกครับ อันนี้ก็เต็มเลยโอ้โหกระเรือเลย พวกเรือ นี่คือวิถีชีวิตนะที่กระโดดแห่ใน แห่อัดในเมืองนาแขวงที่เป็นโทมันนั่งในตะเมืองมันเนี่ยไอ้มันนาเต
อืม
นะเขากระโดดแห่กลอกเรียก ไปบางกลางเนาะ เดี๋ยวเรากล้องนกอีกก็ ใช้แป้เลยอีกจ้ะคันในเตียงอีดาวตรงอีบิกันเลยป่ะเลยแปลงเลยอ่ะ
แรง
เลยแปลง
ของบิ
คือว่า FC ถ้าเฮาตากเป็นตอนกลางคืนก็บ่ได้เนาะเพราะว่า มันบ่แห้งว่าซั่นซะเฮาตำมันยากแล้วก็เฮานอนเลยซะ เพราะว่าเฮาตากตอนเช้าแล้วเฮาก็ได้ ปีนไปปีนมาเนาะ
อืม
เสไปเสมา
อ๋อตำเทื่อหนึ่งนี่ กินจักเทื่อ
ประมาณ4เทื่อ
โอ
4 คาบว่าซั่นซะ
้ ประมาณ4คาบเนาะ
เสนะอันจาในเกี่ยวตรงบะอะไรอะไร
ก็สิได้ ประมาณมื้อหนึ่งแหละ
บาร์เปลปวนเปลกิเสนะจา
ดูประมาณนั้นมันนักคือ
อืม
มันนะไหม
มันน่ะไม่ไม่จ่า
นะจ๊ะ
อืม
ไม่ควรเป็นงามจิตหลังมันจะไม่กลับ
เนาะ
เละเดีย
อืม
ลืม
ประมาณนอนเช็คเบาเอามาเก
คนเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็พาทุกคนเลาะอยู่ในหมู่บ้าน เขาเอิ้นว่าหมู่บ้านลับแลก็ว่าได้เนาะ ที่ห่างไกลจาก เส้นทางเนาะ และอยู่นี่ก็บ่มีไฟฟ้าเนาะ บ่มีไฟฟ้า เป็นหมู่บ้าน มีประมาณห้าหกครอบຄົວນີ້ແຫຼະที่พากันอยู่นี่เนาะ เขาก็อยู่ในนี้ เวลาคนจะไปເຂົ້າໂຮງຮຽນກໍຕ້ອງຍ່າງທ່ຽວເອົາອอกໄປເນາະ ແລ້ວແຕ່ລະມື້ເຂົາກໍຈະເຂົ້າມາ. ນີ້ທີ່ເຮົາພາທຸກຄົນເບິ່ງ ອັນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າกะโดເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍມາພໍ້ສາວງາມຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານເນາະ ກໍຄືນ້ອງ ຊື່ນ້ອງທຽບເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ຊື່ຂອງນ້ອງຫັ້ນນະ. ນ້ອງກໍໜ້າຮັກໄດ໋ ງາມດີເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າສາວບ້ານປ່າແນວນີ້ກໍຈັ່ງຍັງມີຄົນງາມເສີຍເນາະ ງາມປານຄົນໃນເມືອງໄດ໋ທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າເບິ່ງຢູ່ໃນວິດີໂອເນາະ ເບິ່ງຕິດຕາມກັນ ກໍຈະໄດ້ເດີນທາງອອກຈາກໝູ່ບ້ານນີ້ກ່ອນເນາະ. ເຮົາກໍຈະກ່າວຄຳຂໍຂອບໃຈທຸກໆຄົນເດີເນາະ ທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບເບິ່ງຈົນຈົບຄລິບນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ໂອເຄ ບາຍບາຍເດີທຸກຄົນເນາະ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເບິ່ງຄລິບເຮົາ. ທາງອອກໝູ່ບ້ານ ວ້າຍ ລັບແລແຮງອີ່ຫຼີ. <laughs> ທາງເຂົ້າ ທາງເຂົ້າ ໄປແລ້ວ. ຄ່ອຍໄປເນາະ.